เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย โอ้ยหนอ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 อันมาพูดคุยทักทายกันเข้าแล้วครับผม การอื่นก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เลขจอบ่เขาเลยครับ เฮาให้ไว้ก็คือว่า เลขก็ มีเขามีหลุดนะครับผมเนาะ ทั้งที่มันเข้ามาแล้วมันอาจจะเข้าอีกอยู่มันก็ยังหลุดไปมันก็ยังเจาะเจาะบ่ได้เนาะครับเนาะเจาะบ่เข้า เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาลงให้เด่นเป็นศูนย์ ร่องเป็นหก เด่นเป็นศูนย์ร่องเป็นหก ตัวเน้นให้หกศูนย์เนาะครับ ฮานอยปกติ มันออกเก้าศูนย์ แต่ถ้าบางคนเขา อันนี้ก็เว้าถึงซื้อเด้อครับบางคนเขาก็ หกกับเก้าตัวเดียวกัน บางคนเขาอาจจะ กลับครับเพราะว่าเขาเน้น เน้นให้เป็นหกศูนย์มันมาเก้าศูนย์เนาะ อันนี้ก็คือว่า เขาเน้นตัวนี้ให้นะครับผมเนาะแต่มันก็มากลับหัวกันครับ เจาะบ่เข้าถือว่าเจาะบ่เข้าแล้วครับ แต่ว่าก็เสียดายเนาะเสียดายเสียดายนั่นล่ะ เมื่อวานนี่มาเบิ่งผลกันก่อนครับฮานอย พิเศษเนาะ มาดึก เกือบตีหนึ่งแล้วครับ ฮานอยพิเศษออกเก้าหนึ่งเก้า ล่างออกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์มันกับออกเมื่อวานแล้วเนาะเฮาก็เลยว่า มันบ่หนามาอีกก็มาอีกครับสี่ศูนย์เฮาให้เด่นเป็นศูนย์เนาะ ส่วนข้างบนเก้าหนึ่งเก้านี่เฮาให้ตัวกันไว้สองเก้า มันก็ออกหนึ่งเก้าก็เสียดายอยู่แล้วครับมันก็บ่เข้าเนาะ ก็คือว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่าจังใดมันมาให้สองตัวจังไสเฮาก็เจาะบ่ได้คือเก่าครับ เดี๋ยวนี้มันเจาะหลุดบ่อยนะครับเนาะเจาะหลุดบ่อยแล้วครับ ถึงเฮาได้ตัวเด่นเฮ็ดได้ตัวเด่นจังใดมันก็เจาะบ่เข้านะครับเนาะมันก็ดูที่ดวงดวงคนให้นี่แหละนะครับ ฮานอย ธรรมดาออกสองสามหก เมื่อวานนี้เฮาให้เด่นเป็นศูนย์ร่องเป็นหก บัดนี้สามหกเฮาก็บ่ได้เจาะให้นี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับผม มันขอที่ว่าดวงคนเฮ็ดนี่ล่ะครับ อันเดี๋ยวก็ จะได้กลับบ้านนอกแล้วครับผมเนาะ โรงงานหยุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สิว่าจะกลับบ้านหาแม่แล้วล่ะ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำแหน่อยู่วัดเนาะอยู่นี่บ่ค่อยได้ไปเลยครับ อันยุ่งยุ่งอยู่มันก็บ่มีรถไปนำล่ะครับ แล้วกลับบ้านกลับบ้านนอกก็ พอได้ขี่มอทงมอไซค์บ้านนอกก็เฮ็ด วัดใกล้ๆแหน่เนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปครับ โรงงานก็หยุดให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งครับ อยู่ๆกันไปนะครับเป็นกำลังใจเขามาสนับสนุนแค่เบิ่งก็สนับสนุนทางช่องแล้วครับให้มีกำลังใจคือว่าเฮาก็อยากเฮาก็อยากเฮ็ดหวยให้มันถูกทุกมื้อนั่นแหละเนาะมันก็ ขนาดมาหกก็มานะครับสามหกเนาะเฮาก็เจาะยังหยุดหลุดอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดอันมักตัวใดคือว่า จับจับเพิ่มเพิ่มไปเลยนะครับเนาะตัวใดบ่มักคือจังซี่เนาะเฮาก็ คนลงก็เจาะบ่บ่เก่งปานใดขนาดใดมาจังซี่เฮาก็ยังเจาะหลุดนะครับ ก็เบิ่งกันไปแล้วครับเนาะกำลังใจกันไปครับ บนออก สองสามหกเนาะครับล่างออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่เฮาเน้นให้เป็นหกศูนย์ ถ้า บางที่คนเขาก็อาจจะตัดกลับกันนะครับหกศูนย์ เก้าศูนย์เนี่ยตัวเดียวกันนะครับ แต่ก็คือว่าถ้าเฮาก็บ่ได้เจาะจงว่ามันจะออกว่ามันจะถูกหรอครับเนาะเฮาถือว่าเฮาเจาะผิดนั่นล่ะครับ ส่วน ฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ออก หกสี่สาม หกสี่ เฮาก็บ่มีอยู่แล้วเนาะมันออกหกสี่สามพร้อม เฮาให้แปดสามไว้ อ่าก็เลย หลุดไปนะครับสี่สามบ่มีเลยล่ะครับเฮาให้ตัวกันแปดสามเออใช่แม่นแล้วครับให้ตัวกันไว้แปดสาม ฟักทองลูกอย่าดื้อ อืมนอนลง ข้างล่างออกหาสองก็คือว่าห่างกันไปหลายแล้วครับ มื้อนี้ ถือว่าหลุดไปตั้งสามตัว หลุดไปเลยครับที่ว่าเฮาจอบ่เข้าเนาะ เอาไหมครับ กะ กลับมาคิดให้คือเก่าแล้วคิดกันต่อครับ คิดกันต่อคือเก่าแล้วเนาะเฮาก็อยากให้มันออกมันถูกนะครับเนาะ ก็รับชมกันไปครับ เฮาก็ต้องเบิ่ง อาจจะเบิ่งแนวทางหลายๆช่องนะครับหลายๆทางเนาะเพื่อแบบว่า อันช่องนี้เฮาหลุดหรือว่าจังใดนี่เนาะ ความหวังดีครับ ความหวังดีของช่องครับ แค่เขามากดไลค์กดติดตาม เขามาเบิ่งกะกำลังใจแล้วล่ะคือกำลังใจทางช่องแล้วล่ะครับ ถึงจังใดก็อยากจะอัดลงให้ถึงจะผิดจะถูกจะจังใดคือว่าเฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับผมเฮาเฮ็ดตามสูตรของเฮาคือว่ามันหลุดช่วงนี้ครับเนาะหลุดที่ว่าเฮาเจาะบ่ได้นี่ล่ะมาตั้งสามตัวแต่เฮาก็ยังเจาะหลุดนะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใด จะวิ่งจะลูดก็คือว่าให้เน้นตัวตัวเน้นนั่นเด้อครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเน้นของของแต่ละมือนะครับผมเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับแต่เข้าใจครับเพราะว่าถ้าแม่นรูดมันจะใส่ทุนหลายเนาะเฮาก็บ่บ่ค่อยปานใดครับ มันใส่ทุนหลายเฮาเข้าใจทุกอย่างว่า คนเล่นหวยเขาก็บ่ค่อยมีทุนกันดอกเฮาก็เฮาก็มาเฮ็ด YouTube เฮาก็อยากมีหารายได้พิเศษทั้งนั้นแหละเขาก็บ่หนูก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับเนาะมาคิดก่อนครับอยู่นำกันสิบนาทีให้กำลังใจกันเพราะว่าตัดต่อตัดหยังก็อย่าให้มันอันนี้ครับอยู่นำกันแค่นี้ครับ สนับสนุนโดยการบ่เลื่อนเบิ่งเด้อครับ ให้มีกำไรมีแรงให้เดินไปนำกันครับแต่ถูกเฮาก็ดีใจนั่นแหละครับ เพราะว่าที่มาเฮ็ดก็คืออยากให้เขาทุกมื้อครับ ทับทองลูกอย่าดื้อเลยอืมท่านผู้ชมอย่าซีเรียสเด้อครับผมย่านย่านย่านเครียดนะครับผมเนาะลูกคิดคิดเลขก็อยากให้เขาทุกมื้อแหละครับมาฮานอยมื้ออื่นเด้อครับมื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปดมื้ออื่นเด้อครับฮานอยวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามมื้ออื่นให้เด่นเป็นสี่ร่องเป็นสามครับให้เด่นเป็นสี่ร่องเป็นสามอ่ะตัวเน้นตัวแดงให้สี่สามกับสี่หนึ่งครับก็ลองลงมาให้สี่ห้าสี่แปดสี่หกให้ตัวกันห้าแปดให้ตัวเด่นเป็นสี่ก็คือสี่ สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่แปดสี่หกห้าแปดตัวกันให้ตัวรองลงมาจะมีสามครับสามห้าเอาไหมครับสามหนึ่งสามห้าสามหก แล้วก็ สองห้าก็เก้าเจ็ดนะครับผมตัวกันนะครับผม ก็เลขก็มีเขามีหลุดนะครับผมเนาะ ก็ฝากให้กำลังใจเบิ่งกันไปนะครับเนาะ เฮาก็อยากให้ออกให้อยากตลอดละครับแต่มัน อาจจะอยู่ที่ดวงนะครับเนาะ ช่วงนี้ มันปลายปลายเดือนบ่ จังใดกะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆนะคะผมมื้ออื่น